จันทร์กระจ่างฟ้า มีใครปลูกกันบ้างคะ นางมีถิ่นกำเนิดในรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา หมู่เกาะเวสต์อินดีส และแถบทะเลแคริบเบียนจนถึงทวีปอเมริกาใต้ แต่ตอนนี้มาอยู่ในประเทศไทยบ้านเราแล้วค่ะ ดอกนางน่ารักคล้ายๆกับบานบุรีสีเหลือง แต่นางเป็นไม้เลื้อยดอกเล็กกว่าค่ะ นางมีลักษณะลำต้นเป็นไม้เลื้อยเนื้อแข็ง สามารถเลื้อยได้ไกล 3-5 เมตร เลยปล่อยให้เลื้อยประดับระเบียง เลื้อยบนพุ่มต้นไชยาซะเลย ไชยาเลยออกดอกขาวและเหลืองเลย
Oh my god.
กิ่งอ่อนมีสีเขียวปนแดงค่ะ ลักษณะใบของนางจะเป็นใบเดี่ยว เรียงตรงกันข้าม รูปไข่หรือรูปรีแกมรูปขอบขนาน กว้าง 4-6 เซน ยาว 6-9 เซน ปลายใบป้าน มีติ่งแหลม โคนใบมน ขอบใบเรียบ แผ่นใบสีเขียวสดเป็นมันเลยค่ะ เห็นดอกนางไกลๆใช่ไหมล่ะ มา มาดูดอกนางใกล้ๆกัน นางจะมีดอกออกเป็นช่อกระจุกอยู่ตามซอกใบแล้วก็ปลายกิ่ง ดอกนางจะมีลักษณะเป็นรูปกรวย กลีบดอกสีเหลืองสด น่ารักแล้วก็สวยสดใสมาก มิน่าถึงชื่อจันทร์กระจ่างฟ้า โคนกลีบดอกนางจะมีสีเหลืองอมเขียว นางสามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปีจ้ะ จันทร์กระจ่างฟ้าเป็นไม้ประดับที่เลี้ยงง่าย เนื่องจากทนต่อสภาพอากาศได้ดี โดยเฉพาะสภาพอากาศที่ร้อนมากในประเทศไทยของเรา สาเหตุก็เพราะว่าจันทร์กระจ่างฟ้านั้น
So I
ค่อนข้างจะชอบแสงแดดที่ร้อนจัด จึงทำให้สามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปีนั่นเองจ้า ต้นจันทร์กระจ่างฟ้าสามารถเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนหรือดินที่สามารถระบายน้ำได้ ซึ่งไม่ต้องการน้ำมากนักนะคะ นางทนทานต่อแสงแดดและความร้อนได้สูง ส่วนการขยายพันธุ์นิยมใช้การตอนกิ่งหรือว่าการปักชำค่ะ สำหรับประโยชน์ในการปลูกก็คือปลูกไว้เพื่อประดับสวนให้ดูสวยงาม หรือว่าตกแต่งแนวรั้วและก็ซุ้ม ตลอดจนปลูกเป็นไม้กระถางหรือว่าไม้แขวนก็ได้นะ ในขณะเดียวกันหลายคนก็นิยมปลูกต้นจันทร์กระจ่างฟ้าตามความเชื่อค่ะ หรือว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง เชื่อกันว่าหากปลูกต้นจันทร์กระจ่างฟ้าไว้ที่บ้านจะช่วยเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต และจะทำให้ผู้ปลูกหรือผู้อยู่อาศัยมีวาสนาสูงส่ง เนื่องจากจันทร์กระจ่างฟ้าเป็นตัวแทนของดวงจันทร์ ควรปลูกให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ซึ่งจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตจ้ะ ไม้เลื้อยชนิดนี้เหมาะแก่การปลูกไว้ในที่บริเวณแนวรั้ว หรือทำเป็นซุ้มก็จะช่วยเพิ่มความสวยงาม หากปลูกไว้ในสวนหรือจัดสวนก็จะทำให้สวนดูโดดเด่น เพราะดอกของจันทร์กระจ่างฟ้ามีสีเหลืองอร่าม สามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปี จึงเกิดความรู้สึกสดใสร่าเริงและเบิกบาน พร้อมทั้งใบที่มีสีเขียวเข้ม จึงทำให้รู้สึกสงบร่มเย็นและผ่อนคลายจ้า
Thank you.
Goodbye.